พูดถึงคุณเศรษฐาทวีสินสักนิดหนึ่งนะคะในฝั่งของเพื่อไทยเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วดูเหมือนว่าคุณเศรษฐานั้นจะชิงพื้นที่ข่าวแล้วก็มีบทบาทหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่หรือว่าเป็นการรับตำแหน่งต่างๆคือแน่นอนแหละเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวก็คือเป็นประธานที่ปรึกษาของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร
ครับ ครับผม ฮะ
อีกตำแหน่งหนึ่งค่ะเป็นที่ปรึกษาของทีมเศรษฐกิจซึ่งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก็คือคุณหมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์
ครับผม
เลิศสุริย์เดชแล้วก็มีบรรดาทีมเก่าๆที่คุณหน้าคุณกิติรัตน์ ณ ระนองคุณพันศักดิ์วิญญรัตน์ต่างๆเนี่ยที่เรียกว่าคลุกคลีตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเนี่ยมาเป็น ที่ปรึกษามาเป็นทีมเศรษฐกิจนะคะก็มีคำถามเหมือนกันว่า
ครับ ครับ ครับ
ระดับคุณเศรษฐาถ้าจะมารั้งตำแหน่งนายกทำไมไม่นั่งเป็น ประธานทีมเศรษฐกิจนี้อะไรแบบนี้ไปซะเลยนะคะอันนี้เป็นหนึ่งคำถามแล้วก็ยังมีเรื่องของการโอนหุ้นให้กับลูกสาวด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันค่ะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อวันที่แปดมีนาคมนะคะนายเศรษฐาทวีสินกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่และรองประธานกรรมการบริหารของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนค่ะได้มีการโอนหุ้นสิรินะคะทั้งหมดเลยค่ะจำนวนหกร้อยหกสิบเอ็ดล้าน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ หุ้นคิดเป็นสัดส่วน สี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนบริษัท ให้แก่นางสาวชนันดาทวีสินก็คือเป็นบุตรของคุณเศรษฐาที่บรรลุนิติภาวะแล้วอันนี้เป็นจากรายงานการเปลี่ยนแปลงการถือหลักทรัพย์ของผู้บริหารของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะ ส่วนวันที่เก้ามีนาคมคุณเศรษฐาก็มีการทวีตข้อความโดยรวมสรุปก็คือว่าอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจในทางการเมืองก็เลยมีการโอนหุ้นขายหุ้นในบริษัทต่างๆลดบทบาทของตัวเองในภาคเอกชนแล้วก็เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงเป็นการแสดงความตั้งใจจริงก็เลยลางานชั่วคราวแบบไม่รับค่าตอบแทนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอย่างเต็มที่ก็มีการส่งจดหมายถึงผู้บริหารพนักงานในเครือตัดสินใจลางานชั่วคราวโดยไม่รับค่าตอบแทนนะคะเพื่อที่จะทุ่มเทหน้าที่ใหม่คือประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยส่วนการโอนหุ้นบริษัทสุภสิริโฮลดิ้งนะคะอีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หุ้น ตรงนี้โอนให้นายนพพรบุญถนอมกรรมการบริหารบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ซึ่งคุณเศรษฐาเนี่ยออกมายืนยันกับผู้สื่อข่าวในช่วงของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีที่สำนักงานพรรคเพื่อไทยบอกว่าบริษัทที่ว่านี้นะคะมีการก่อตั้งมานานแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยโอนให้คุณนพพรไปเพราะว่าจะเข้ามาเส้นทางการเมืองและเพื่อเป็นการแสดงความชัดเจนว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้ซึ่งการโอนหุ้นของบริษัทนั้นก็เป็นการซื้อขายนะคะ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ผักกาดหอมกับท่าทีของคุณเศรษฐาตอนนี้ดูมีความชัดเจนมากขึ้นมากเลยนะคะ
ฮะ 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 ชัดเจนกว่าคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ
ใช่
คือคือคุณอุ๊งอิ๊งเรายังไม่เห็นว่าการมีการถ่ายถ่าย
ถ่ายโอนทรัพย์สินอืม
ถ่ายโอนหุ้นทรัพย์สินนะคือตามกติกานะเข้ามาเล่นการเมืองเป็นรัฐมนตรีเนี่ย คือต้องเตรียมตัวนะก็คือว่าถ่ายโอนทรัพย์สินทุกอย่างนะโอนหุ้นทุกอย่างด้วยฝากกับ
ค่ะ
ผู้บริหารหุ้นอะไรก็ว่าไปนะ อ่า ฉะนั้นแหละตอนนี้ณณณตอนนี้นะฮะคือว่าคุณเศรษฐาเนี่ยชัดเจนนะว่ามาดำรงตำแหน่งทางการเมือง แน่นอน นะฮะคือเตรียมตัวชัดเจนแล้วแต่ว่าอุ๊งอิ๊งยังไม่ชัดเพราะว่ายังไม่มีการถ่ายโอน
ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้อันนี้ step นี้นะเราจะเห็นว่าเริ่มมีความชัดเจนในพรรคเพื่อไทยว่า
ค่ะ ใช่
ใครจะเป็นนายก
แล้วถ้าจำได้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็ อ่า <coughs>
เอ่อดิฉันจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันศุกร์
ครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยพูดชัดอยู่คำหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าเข้ามาเนี่ย นายกรัฐมนตรีเท่านั้น
ฮะ
ตำแหน่งเดียวเลย
ใช่ใช่ก็คือมันเป็นคำพูดของคุณเศรษฐาแล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็เคยพูดก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันคล้ายๆกันฮะว่า
อืม ค่ะ
ตำแหน่งนายกเท่านั้นนะฮะ
อืม
ก็ <coughs> มันอาจจะเป็นความชัดเจนที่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 จะ ดำรงอยู่จนถึงหลังเลือกตั้งก็ได้ไอ้ตรงนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วคุณเศรษฐาเข้ามาคือ <coughs> คุณเศรษฐาเนี่ย <coughs> วิจารณ์ รัฐบาลประยุทธ์มาพอสมควรนะฮะไอ้เรื่อง
ค่ะ
เนี่ยขอพูดคุณคุณเศรษฐาหน่อยซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ก็เรื่อง <coughs> ที่ท่านนายกไปบอกว่าเป็นใครเก่งหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ยผมยืนยันตรงนี้ว่าคุณเศรษฐาเก่งมากนะฮะในการบริหาร
อืม ค่ะ
<coughs> ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ก็เป็นเบอร์หนึ่งอาจจะเป็นต้นของประเทศไทยนะคุณเศรษฐาถามว่าเก่งไหมเป็นนายกได้ไหมก็ก็ได้นะฮะ คุณเศรษฐาพูดถึงรัฐบาลประยุทธ์หลายครั้งว่าแปดปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้สร้างอะไรเลยนะฮะเศรษฐกิจตกต่ำความเหลื่อมล้ำสูงนักลงทุน
ค่ะ
เบื้องหน้านี้
อืม
การลงทุนต่ำมากอะไรเงี้ยลองไปเปิดดูเว็บไซต์ของแสนสิริเราจะเห็นชัดเจนนะว่า เขามีการเชิญชวนไปซื้อโครงการบ้าน
อ๋อใช่ขยายไปหลายที่เลยนะคะพี่ผักกาดหอมอืม
นะ หลายหลายที่ อันนี้เป็นธรรมดามาก
ค่ะ
เขาจะไปสร้างไหนก็ได้ แต่ผมให้ข้อสังเกตที่หนึ่งว่า เขา ระบุชัดเจนนะว่า
ค่ะ
เขามีเขามี หมู่บ้าน
อืม
ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรเนี่ยขาย
ค่ะ
ตรงแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีสายสี
อื ม
เหลืองและชมพู
ค่ะ
ซึ่งกำลังจะเปิดเร็วๆนี้แล้วก็ผมถามว่าไอ้สองสายนี่มันสร้างรัฐบาลไหน
อืมก็สมัยบิ๊กตู่นี่แหละค่ะ
ฮะผมถึงบอกว่า
อืม
คุณเศรษฐาเนี่ย ทำแม้กระทั่งว่า คือธุรกิจของคุณเศรษฐาถามว่างอกเงยได้เนี่ยก็เพราะนโยบายของรัฐบาล
มันก็เกาะเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ฮะก็ถามว่า ฉะนั้นเนี่ยมันย้อนไปถึงคุณเศรษฐาเองว่าที่บอกว่าแปดปีเนี่ยมันไม่ทำอะไรเลยนะ
อืม
แล้วตรงเป็นจริงหรือเปล่าอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะว่าว่า
ค่ะค่ะ
แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยแม้กระทั่งบริษัทของคุณเศรษฐาเองก็ได้รับประโยชน์จาก นโยบายของรัฐบาลนะผลงานของรัฐบาลนะเส้นทางรถไฟฟ้าสองสายเอาเฉพาะสองสายนี้พอนะฮะ
เส้นทางรถไฟฟ้าอ่าใช่ ค่ะ
ก็ขึ้นตั้งหลายโครงการนะฮะผมก็มูลค่าก็ก็ก็
อืม
เป็นพันล้านอยู่หลายพันล้านอยู่นะ
ค่ะ
อันเนี้ยแค่ง่ายๆแค่เนี้ยให้เปรียบเทียบไปดูว่า <coughs> ไอ้สิ่งที่พูดกันมาเนี่ยว่ารัฐบาลไม่มีผลงานรัฐบาลไม่มีผลงานเนี่ยตกลงมันจริงหรือเปล่า
อืม
นะฮะนะฮะก็ก็ก็เห็นอยู่ว่าแสนสิริเองก็ไปสร้างหมู่บ้านไปทำคอนโดทาวน์โฮมแนวรถไฟฟ้าก็คือมัน
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะอสังหาริมทรัพย์มันต้องตามไปพวกนี้นะถ้าไม่มีก็เกิดไม่ได้
ใช่ มันทำให้มีมูลค่าสูงขึ้น
ฮะใช่พอมีรถไฟฟ้าตามแนวมันก็ไปนะฮะ ก็ก็มันเป็นไปตามนั้นแหละฮะถามว่าข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นนะอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆว่าตกลงแล้วมีผลงานจริงหรือเปล่า
อืม ค่ะเออ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจับตาดูเลยนะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีนาคม มีรายงานว่าคุณเศรษฐาและคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเดี๋ยวจะลงพื้นที่คู่ไปปราศัยหาเสียงที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็พิษณุโลกด้วยนะคะ
ครับ
ครั้งนี้จะได้เห็นภาพคู่ซึ่งปกติไม่ค่อยจะเห็นนัก
ครับ
เห็นนานๆทีจะเห็นนะคะ
ครับครับ